เอาไปเอามาพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเนาะ พ่อใหญ่เพิ่นตัดหญ้าฮ้ายกว่าสนามฟุตบอล บาดนี้เฮ็ดไปแล้ว ปล่อยเลยแบบนี้ มันสิแล้วบ่ มันสิผ่านบ่ จะเฮ็ดนี่นะ โอ้ย เฮ็ดไปแล้วนะ เฮ็ดไปแล้ว เฮ็ดไปแล้ว เมื่อกี้เฮาก็ได้พากันตัดแต่งต้นไม้พ่อแม่พี่น้อง นี่ต้นไม้ใหญ่เนาะ ประมาณสี่ต้นห้าต้น นี่เด้ แต่งขึ้น ตอนแรกมันสิหย่อนลงมานะ ย่อยลงมาเนาะ เฮาก็เลยว่าใช้เลื่อยตัดแต่งขึ้น ในห้าต้นนี้ก็ได้อยู่ประมาณหนึ่งรถเข็น นี่เด้ หนึ่งรถเข็นน้อย สิได้อยู่หนึ่งรถเข็นน้อยเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิได้เอาไปถิ่มแล้ว ตอนนี้ก็พากันพักผ่อนกินน้ำกินในก่อน เดี๋ยวค่อยลุยต่อ เบิ่งสนามหญ้าพ่อใหญ่ปรากฏเพิ่นเฮ็ด โอ้ย เพิ่นมักแบบนี้เนาะ นี่แหละ คนที่มักฟุตบอล คนที่มักฟุตบอลนี่เวลาตัดหญ้าก็สิมักมาตัดแบบนี้แหละ เห็นไหมพ่อแม่พี่น้อง นี่ คนที่มักฟุตบอลนี่เบิ่งแต่การตัดหญ้าเนาะ ก็ฮู้แล้ว ปรับลง ปรับลง อันนี้ปรับลง ปรับจ้ำๆเลย
เอาซุยๆ นี่เนาะ
เออ เดี๋ยวสิบอกวิธีดอก
บอกเขาเบิ่ง บางทีเขามักเป็นตากะโลแบบนี้
เออ เขามักอยู่แล้ว
ลองแต่ง
อันนี้นี่เขามักอยู่แล้วนี่
บางทีไอเดียมัน
นี่ พูน คือเนาะ
เออ มันก็คือ
เป็นจังได๋เจ้า
บางทีเขาแต่งเขาเด้
แบบนี้แหละสนามฟุตบอลเนาะ มันต้อง
เขาจะเอาน้ำมันหรือบ่ จังนั้นก็แท้มา
บ่ คันต้นนั้นแท้ต่ำส่ำหนึ่งพอดีเลยนะ มันจะเป็นคืนหน่อยหนึ่งนี่ ปรับลงอีกส่ำหนึ่งฮะ บ่ ตัดยอดมันนะ
เออ
คือเลยได้นี่ นี่ ตัดแค่ยอดมันเอาหน่อยหนึ่ง
ตัดให้มันเพียงกัน
เออ บ่ให้มันเป็นคลื่นลายนั่นพอดี
แบบว่า
เอาเป็นคลื่น
นี่ตัดไป
เออ ตัดแค่ปลายหน่อยหนึ่งพอดี
ให้มันงามเนาะ
เออ มันเสมอกันไปเลย
หน่อยหนึ่งอะนะ คือจะว่า
ให้มันเสมอกันไปเลย เข้าท่าเลยเด้
ตัวเทิงกับอันนี้มันตัวยาว
เข้าท่าเลยมื้อนี้ ถ้าบ่ว่างแน่ก็เฮ็ดบ่ได้เด้นี่ อันนี้ว่าว่างแน่เด้อพ่อพี่น้อง ถ้าตัดดีๆงามๆก็แล้วเลย อันนี้ว่าว่างแน่
จะเบิ่ง ลงบ่ได้จักดิบ่นะ
บ่นะไปได้
อ้าว มันบวบ
ห่านบอกแล้ว หน้าฝนมันต้องในนี้ หน้าฝน
พายุลงล้อมันก็จมเด้ มันก็จ้ำดินคือ
หน้าฝนมันก็ต้องในนี้ เอาขึ้น ต้องปรับขึ้น บ่ต้องปรับแล้ว เอาส่ำนั้นเลยแหละ
คันปรับมันสิสูงสิต่ำ
เออ บ่ต้องปรับดอก เอาส่ำใดส่ำนั้นโลด มีแต่ปรับหม่องเดียวนี่ นี่
อันนั้นเฮาแล้วเกียน
เออ เอาเครื่องนะ
พักผ่อนก่อน
พักผ่อน พักผ่อน พักผ่อน
เจ้าบ่ฮ้อนบ่
ข่อยบ่ได้ฮ้อนเด้ แต่ว่าน้ำยางคาวไหล <laughs> ถามในประธานเนาะ เฮ็ดงานมันก็ฮ้อนแหล้วนี่ เออ
ว่าเฉย
ฮ้อนเบิด ข่อยยังฮ้อนหลายกว่าเจ้าแล้ว ไป ตัดต่อ สนามฟุตบอลจ้ะ
เจ้าเอาลงบ่นี่
เออ
อ๋อ เพิ่นว่าเจ้ายังบ่ทันเอาลง
เอาขึ้นอีกบ่ เอาลงอีก ตัดเบิ่ง แต่ให้มันก็ดีงามๆเด้อ ตัดให้มันดีงามๆเด้อ เอาขึ้นก่อนแล้วค่อยเอาลง เล็ง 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 ไป ເອົາລົງອີກ ເອົາລົງອີກ ເອົາລົງອີກ. ເອີ ເອີ ເອົາລົງອີກໄດ້ບໍ່? ຈ້ຳແລ້ວບໍ່? ຈ້ຳແລ້ວ ພໍ ພໍ. ເອີ ພໍດີວ່າຈຸດນີ້ຫຍ້າເນາະ ທີ່ອັນພີ່ໆເພິ່ນໃຫ້ຖອນ ມັນຖອນຍາກນະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍວ່າຕ້ອງປັບເອົາສັ້ນໆເລີຍ. ຝົນກໍມືດມາອີກແລ້ວເນາະ ຝົນ ນີ້ມືດຝົນມາອີກແລ້ວ. ປາ ຜູ້ໃດອີກເອົານົມມາຖິ້ມນີ້ນະ. ອັນນີ້ເຂົາຍັງໄມ່ໄດ້ກິນເລີຍນະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເລີຍເນາະນີ້. ປາ ເປົ້າໆ ນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເລີຍ ບໍ່ນາ. ອັນນີ້ແຕ່ບ້ານນີ້ພຸ້ນ ເອີ ອັນນີ້ແຕ່ບ້ານນີ້ພຸ້ນ. ເອົາເປົາ ອັນນີ້ແຕ່ບ້ານນີ້ພຸ້ນ ແຕ່ບ້ານນີ້. ມາ ມາ ພີ່ໆລູກບ້ານເພິ່ນມານະ ແບບວ່າໃຫ້ລູກກິນແລ້ວລືມ ດຽວເຮົາກໍຊິເອົາໄປໃຫ້ປ້າເປົາ. ເອົາປ້າເປົາ ເອົາ ເອົາ ກິນບໍ່? ເອົາ ນົມ <laughs> ຖືກໃຈ ເອີເນາະ. ສ່ວນຫຼາຍພີ່ໆລູກບ້ານເພິ່ນມາ ເພິ່ນກໍກິນແລ້ວກໍຖິ້ມເປັນຂະໜົມຂະໜົມເນາະ ທີ່ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນຫັ້ນແຫຼະ ເຮົາກໍສາມາດເກັບກິນຕໍ່ໄດ້. ເອີ ເອີ ຢ້ຽມ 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 ພໍ ພໍ ນີ້ເອົາປະມານນີ້ໂລດ. ຈັດໄປ. ສຳລັບຄລິບນີ້ເຂົ້າມາເບິ່ງແລ້ວກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນາຍເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ນີ້ຈຳນວນຄົນນີ້ເຕັມເນາະ ແຕ່ວ່າເວລານາຍຍັງບໍ່ຜ່ານເລີຍ ຍັງບໍ່ໄດ້ເງິນພໍບາດ. ຫຼາຍໆຄົນກໍຊິວ່ານາຍໄດ້ເງິນແລ້ວ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເວລາຍັງບໍ່ຜ່ານເນາະ. ດຽວເຈີກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າເນາະ ເຂົ້າມາເບິ່ງແລ້ວກໍຢ່າລືມກົດຕິດຕາມເພື່ອຊິບໍ່ພາດຄລິບໃໝ່ໆຈາກທາງຊ່ອງຂອງພວກເຮົາ.